เป็ดอาบน้ำในถาดค่ะ ใส่ถาดเล็กๆค่ะ แทนกะละมังเมื่อก่อนนี้ เพราะว่า ลูกเจี๊ยบอะค่ะมันตกไปแล้วมันขึ้นไม่ได้ แล้วบางทีเราไม่ได้ดูไม่ได้ยินเสียงมันร้องเงี้ย ลูกเจี๊ยบก็ตายอะค่ะ ก็เลยเปลี่ยนที่อาบน้ำเป็ดเป็นที่ตื้นๆ เป็นถาดอาหารของเขาอะค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ไปอาบน้ำในถาดมา ทำความสะอาดขนค่ะ ให้เป็ดชอบเล่นน้ำค่ะ เขาผ่อนคลายค่ะ ทำความสะอาดขน เลิกใช้กะละมังค่ะ เพราะเราเลี้ยงไก่ด้วยนะ แม่ไก่เขาก็จะพาเด็ก พาลูกเจี๊ยบไปตกน้ำอะค่ะ แต่ต้องแก้ด้วยวิธีใช้ถาดให้อาหารใส่น้ำแทนค่ะ